บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกท่านตั้งใจนอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรมวันนี้ เป็นวันเริ่มต้นการปฏิบัติธรรมจิตภาวนาในภัสการนี้และก็เป็นวันเริ่มต้นที่จะมีการสวดมหาสติปัฏฐานสูตรตั้งต้นขึ้นใหม่เป็นประจำทุกปีในเทศกาลเข้าพรรษานี้ ทุกๆปีก็ได้มีผู้มีศรัทธาเข้ามาอุปสมบท เป็นภิกษุศึกษาปฏิบัติพระพุทธศาสนากันเป็นจำนวนมากในวัดทั้งหลายทั่วไป และ ท่านสาธุชนทั้งหลายก็ได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมะกันเป็นพิเศษเช่นตั้งใจสมาทานศีล5ศีล8หรือตั้งใจงดเว้นอบายมุข ข้อใดข้อหนึ่งหรือหลายข้อตลอดจนถึง ตั้งใจปฏิบัติจิตภาวนาเป็นพิเศษก็มีเป็นจำนวนมากฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่าฤดูเข้าพรรษาเป็นการปฏิบัติธรรมะกันเป็นพิเศษความเจริญแห่งธรรมปฏิบัติงอกงามเหมือนอย่างต้นไม้ทั้งหลายที่ได้รับน้ำฝนในฤดูฝนคือฤดูเข้าพรรษานี้แตกกิ่งใบเขียวสดกันทั่วไปฉะนั้นจึงขออนุโมทนาในกุศลเจตนาและในกุศลสมาทานของทุกๆท่านในที่นี้เป็นสถานที่อบรมจิตภาวนาหรืออบรมกรรมฐานทั้งสองคำนี้มีความหมายเป็นอย่างเดียวกันจิตภาวนาแปลว่าการอบรมจิตให้ ได้สมาธิและได้ปัญญาในธรรมส่วนกรรมฐานนั้นก็แปลว่าตั้งการงานคือตั้งการปฏิบัติให้ได้สมาธิให้ได้ปัญญาเช่นเดียวกันจึงแบ่งกรรมฐานเป็นสองได้แก่สมถกรรมฐานตั้งการงานคือปฏิบัติทำจิตให้สงบด้วยวิธีปฏิบัติทางสมาธิคำว่าสมถะแปลว่าสงบ คำว่าสมาธิแปลว่าตั้งมั่นในทางที่ชอบมีความหมายเป็นอย่างเดียวกันสมาธิคือตั้งจิต ในทางที่ชอบก็คือตั้งจิตไว้ในอารมณ์ของกรรมฐานเพื่อสงบระงับนิวรณ์จิตจึงสงบจากนิวรณ์วิปัสสนากรรมฐานกรรมฐานคือทำให้ได้ปัญญา เห็นแจ้งรู้จริงก็เป็นตัวปัญญาคือความ รู้เข้าถึงธรรม นั่นเองกรรมฐานจึงมีสอง สมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานจิตภาวนาก็มีสองเช่นเดียวกัน ก็คืออบรมจิต ให้สงบตั้งมั่นก็เป็นสมถะเป็นสมาธินั่นเองอบรมจิตให้ได้ปัญญาเห็นแจ้งรู้จริง ในธรรมก็เป็นตัวปัญญานั่นเองปฏิบัติธรรมจิตภาวนาหรือปฏิบัติธรรมกรรมฐานจึงเป็นอย่างเดียวกันและบางที ก็มักจะชอบเรียกกันว่า ทำวิปัสสนาบางทีก็ชอบเรียกกันว่าทำสมาธิปฏิบัติกันทั้งสองอย่างนั่นแหละคือทั้งทำสมาธิและทำวิปัสสนาแต่ว่าบางทีมักจะเรียกกันว่า ทำวิปัสสนานั้นก็โดยที่ได้มีแสดงธุระคือข้อที่จะพึงปฏิบัติไว้สองอย่างคือคันธธุระ และวิปัสสนาธุระคันธธุระธุระคือการเรียน พระคัมภีร์อันได้แก่การเล่าเรียนศึกษาพระพุทธศาสนาดังที่มีการเล่าเรียนตามหลักสูตรของนักธรรมบาลีหรือแม้ว่าการมาฟังธรรมบรรยายนี้ก็ชื่อว่าเป็นคันธธุระคือการ เล่าเรียนพระคัมภีร์เช่นเดียวกันเพราะว่าการแสดงธรรมบรรยายก็แสดงไปตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่เดิมก็ฟังจำกันมาและต่อมาก็จารึกลงเป็นตัวอักษร ในใบลานเป็นต้นตลอดจนถึงมาพิมพ์เป็นเล่มหนังสือดังที่ได้ใช้อ่านเล่าเรียนกันอยู่แต่แม้เช่นนั้น ก็จะต้องมีอาจารย์เป็นผู้บรรยายแสดงอธิบายประกอบอีกด้วยการเล่าเรียนจึงใช้ตาใช้หู เดิมก็ใช้หูเป็นส่วนใหญ่ ในบัดนี้ก็ใช้ทั้งหูทั้งตา หูฟังตาอ่านก็เป็นคันธธุระ ธุระคือการเรียนพระคัมภีร์ วิปัสสนาธุระนั้นก็คือการปฏิบัติธรรมจิตภาวนา หรือทำกรรมฐานนั่นเอง ซึ่งก็มีทั้งฝ่ายสมถะ ทั้งฝ่ายวิปัสสนา ทั้งฝ่ายสมาธิ ทั้งฝ่ายปัญญา แต่ว่ายกเอาวิปัสสนาเป็นประธาน เพราะว่าวิปัสสนาปัญญาเท่านั้น จึงจะกำจัดกิเลสได้เด็ดขาด เป็นเหตุละกิเลสได้เป็นอย่างดี ลำพังสมาธิ หรือสมถะนั้น ถ้าไม่มีปัญญาก็ยังละกิเลสไม่ได้เด็ดขาด แต่แม้เช่นนั้นจะได้ปัญญา ก็จะต้องมีสมาธิเป็นบาทคือเป็นเท้าให้บรรลุถึงความสำเร็จ เหมือนอย่างที่คนจะไปไหนก็ต้องมีเท้าสำหรับที่จะเดินไปให้ถึง สมาธิก็เป็นบาทอันจะนำให้เกิดปัญญา และเมื่อเกิดปัญญาจึงจะเห็นธรรม ปัญญาที่เห็นธรรมนี้เอง เป็นตัวปัญญาที่เป็นส่วนผล หรือเป็นตัวญาณคือความหยั่งรู้ อันเกิดมาจากการปฏิบัติทางวิปัสสนา โดยที่จะต้องมีสมาธิเป็นบาท ฉะนั้นเมื่อกล่าวโดยย่อ จึงยกเอาแต่วิปัสสนาเพียงอย่างเดียว เรียกว่าวิปัสสนาธุระ ซึ่งจะต้องประกอบด้วย สมถธุระรวมอยู่ด้วย อันหนึ่งตามที่กล่าวมานี้มิได้กล่าวถึงศีล อาจจะทำให้มีความเข้าใจว่าศีลเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น ศีลไม่สำคัญ แต่ว่าอันที่จริงนั้นจะต้องมีศีล ประกอบอยู่ด้วย ศีลได้มีพระพุทธภาษิตตรัสเปรียบไว้ว่าเหมือนอย่างพื้นดินสำหรับเป็นที่ยืนเดินนั่งนอน หรือเป็นที่สถิตเป็นที่ตั้งของทุกๆอย่าง ตามข้อนี้จะเห็นได้ว่าศีลสำคัญ ถ้าไม่มีศีลก็ไม่มีพื้น สำหรับที่จะตั้งขึ้นยืนขึ้น ของกุศลธรรมทั้งหลาย รวมทั้งสมาธิและปัญญา หรือสมถวิปัสสนา อันรวมเรียกว่าจิตภาวนาหรือกรรมฐานดังที่กล่าวนั้น ต่อเมื่อมีศีลกุศลธรรมทั้งหลาย ทั้งปวงจึงจะเกิดขึ้นต่อไปได้ เพราะฉะนั้นในไตรสิกขาจึงได้แสดง ศีลไม่เป็นอันดับที่หนึ่ง คือศีลสิกขาต่อ ขึ้นไปก็เป็นจิตสิกขา อันหมายถึงสมาธิ และต่อขึ้นไปก็เป็นปัญญาสิกขา ฉะนั้นหลักปฏิบัติในพุทธศาสนาจึงรวมเข้าในสิกขาสามนี้ หรือว่าเรียก อย่างสามัญว่า ศีลสมาธิปัญญาอันคำว่าสิกขานั้นเป็นภาษาบาลีตรงกับคำว่าศึกษาที่ไทยเรานำมาใช้ จากคำสันสกฤตว่าศึกษามาเป็นศึกษาภาษาบาลี ซึ่งเป็นภาษาจารึกพระพุทธวจนะใช้คำว่าสิกขาซึ่งเป็นคำเดียวกันซึ่งมีความหมายตั้งแต่การเรียนให้รู้อันเป็นการเล่าเรียนหรือเรียกว่าปริยัติตลอดจนถึงปฏิบัติทำให้มีขึ้นให้เป็นขึ้นคือความที่ ตั้งใจสำเนียกฟังอ่านทรงจำพิจารณาให้เข้าใจอันเป็นการเล่าเรียนแล้วก็นำมาปฏิบัติทางกายทางวาจาทางใจทำให้มีขึ้นให้เป็นขึ้น รวมทั้งเรียนทั้งปฏิบัติเป็นศึกษา หรือสิกขาฉะนั้น ที่จะพึงทำในพุทธศาสนานั้นจึงต้องศึกษา ในศีลเรียนให้รู้จักศีล และปฏิบัติศีล ให้มีขึ้นดังที่ได้สมาทานศีลห้าศีลแปดหรือได้เข้ามาอุปสมบทเป็นภิกษุหรือเพียงบรรพชาเป็นสามเณรก็มีวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้จะพึงปฏิบัติถ้าเป็นศีลห้าศีลแปดก็5 ข้อ8 ข้อถ้าเป็นภิกษุสามเณรก็มากขึ้น ตามที่ทรงบัญญัติไว้เป็น10 ข้อเป็น227 ข้อเป็นต้นการที่มาตั้งใจปฏิบัติวินัยทั้งคฤหัสถ์ทั้งบรรพชิตดังนี้เรียกว่าเป็นศีลเพราะทำให้กายวาจาใจสงบเป็นปกติศีลในขั้นต้นนั้นก็ปรากฏ ทางกายทางวาจาซึ่งเว้นได้ จากข้อที่พระพุทธเจ้าทรงห้าม และกระทำตามข้อที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตปรากฏทางกายทางวาจาแต่ว่าศีลที่บริสุทธิ์จะต้องถึงจิตใจ คือจิตใจต้องเป็นศีลจิตใจต้องมีความปกติ มีความสงบอันเริ่มมาจากการตั้งใจงดเว้น ตามพระวินัยบัญญัติตั้งใจปฏิบัติตามพระวินัยบัญญัติแต่ว่าความตั้งใจนี้มีเปลี่ยนแปลงได้ในขณะที่มีกำลังของศรัทธา ปัญญาเป็นต้นแรงความตั้งใจก็แน่วแน่ทำให้กับการปฏิบัติทางกายทางวาจา ก็ถูกต้องแต่ว่า เมื่อกำลังของศรัทธาปัญญาอ่อนความตั้งใจก็รวนเรเมื่อความตั้งใจรวนเรก็ทำให้การปฏิบัติทางวาจา รวนเรทำให้เกิดการ ปฏิบัติผิดพลาดต่างๆเป็นการละเมิดศีลมากหรือน้อยเพราะฉะนั้นจิตใจนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญและจิตใจนี้มีพระพุทธภาษิตตรัสไว้ว่าดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่าย รักษายากห้ามยากดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่ายนั้นก็คือ ดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่าย ไปในอารมณ์คือเรื่องทั้งหลายที่ประสบพบผ่านทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางมนะคือใจเองอยู่ตลอดเวลาอารมณ์คือเรื่องทั้งหลาย ที่ประสบพบผ่านเข้ามาสู่จิตใจนี้บางอย่างก็เป็นที่ตั้งของราคะ คือความติดใจยินดีบางอย่างก็เป็นที่ตั้งของโทสะความโกรธแค้นขัดเคือง บางอย่างก็เป็นที่ตั้งของโมหะคือความหลงเพราะฉะนั้นเมื่อมี สติซึ่งเป็นเครื่องรักษาใจอ่อนเหล่านี้มีกำลังแรงก็เข้ามาครอบงำจิตใจทำให้เกิดราคะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างเมื่อเป็นดังนี้ หากระงับใจไว้ไม่อยู่ ก็ทำให้ละเมิดออกไปทางกายทางวาจาเป็นการผิดศีลน้อยบ้างมากบ้าง ศีลก็ไม่บริสุทธิ์ฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องมีการปฏิบัติอบรมจิตอันเรียกว่าจิตภาวนาข้อแรกเป็นการปลูกสติให้บังเกิดขึ้นแก่จิตใจตั้งต้นแต่การที่หัดทำสติสำหรับรับอารมณ์ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจคือเมื่อได้รับอารมณ์อะไรก็ทำสติความระลึกได้รักษาใจอยู่เสมอ ว่าอารมณ์ที่กำลังรับนี้จะยั่วให้เกิดราคะบ้างยั่วให้เกิดโทสะบ้างยั่วให้เกิดโมหะบ้างระวังไปรับอารมณ์เหล่านั้นเข้ามาปรุงใจมีสติคอยเตือนใจ รักษาใจท่านจึงเปรียบเหมือนอย่างว่ามีในทวารบาลคือในประตูรักษาประตูทั้งหกในบ้านนี้ คือในร่างกายของตนมีสติรักษาตา ในขณะที่เห็นอะไรทางตา รักษาหูในขณะที่ได้ยินอะไรทางหู รักษาจมูกรักษาลิ้นรักษากาย ในขณะที่ทราบอะไรทางจมูกทางลิ้นทางกาย และรักษามโนคือใจเองในขณะที่คิดเรื่องอะไร รับเรื่องอะไรมีสติคอยเตือนใจอยู่รักษาใจอยู่ไม่ให้อารมณ์กับจิตมาต่อเชื่อมกัน อันนำให้บังเกิด ราคะโทสะโมหะเป็นตัวกิเลสด้วยสติที่ระลึกรู้อยู่ว่านี่ เป็นอารมณ์ที่เป็นที่ตั้งของกิเลส นี่อารมณ์กำลังจะมาเชื่อมกับจิตทำจิตให้เป็นกิเลสขึ้นแล้วและ ห้ามมิให้จิตรับเอาอารมณ์เหล่านั้นเข้ามา ปรงจิตมีสติคอยรักษาอยู่ก็เป็นโอกาสของปัญญาคือตัวความรู้ ที่จะมาช่วยตักเตือนใจร่วมกับสติ ว่านี่ดีนี่ไม่ดี นี่ควรรับนี่ไม่ควรรับ อะไรที่ไม่ดีไม่ควรรับก็ไม่รับเข้ามา ให้ทิ้งอยู่แค่ตาแค่หูแค่จมูกแค่และแค่ใจที่ รู้เรื่องทีแรกนั้น แต่ไม่รับเข้ามาปรุงใจดังนี้เป็นตัวสติหัดทำสติให้มีประจำใจรักษาใจ คอยระลึกรู้คอยเตือนใจอยู่เสมอดังนี้นี่แหละเรียกว่าตัวอินทรียสังวร คือความสำรวมอินทรีย์อินทรีย์แปลว่าสิ่งที่เป็นใหญ่ ในที่นี้หมายถึงตาหูจมูกลิ้นกายและมนะคือใจ เพราะว่าตาเป็นใหญ่ในการเห็นรูป หูเป็นใหญ่ในการฟังเสียง ลิ้นเป็นใหญ่ในการลิ้มรสจมูกเป็นใหญ่ในการดมกลิ่นลิ้นเป็นใหญ่ในการลิ้มรสกายเป็นใหญ่ ในการถูกต้อง และมโนเป็นใหญ่ในการรู้เรื่องคิดเรื่องและนอกจากนี้หากไม่มีสติ คอยรักษาอยู่ดังกล่าวตาหูจมูกลิ้นกายและมนะคือใจ ยังมาเป็นใหญ่ครอบงำจิตใจอีกด้วยทำให้จิตใจนี้ต้องปฏิบัติไปตาม อำนาจของกิเลสเช่นว่าอยากดูอะไร ทางตา ก็ต้องไปดู อยากได้ยินอะไรทางหูก็ต้องไปให้ได้ยินได้ฟัง เหล่านี้เป็นต้นก็ยิ่งเป็นใหญ่ครอบงำจิตคนเราจึงต้องปฏิบัติเอาอกเอาใจตาหูจมูกลิ้นกายคือใจอยู่ตลอดเวลาก็ล้วนแต่ หาเรื่องต่างๆมาป้อนให้ตาหูจมูกลิ้นกายและมนะคือใจทั้งนั้นและเมื่อดูลึกซึ้งเข้าไปอีกแล้ว ก็คือป้อน ให้แก่ตัวกิเลสนี้เอง ซึ่งตั้งอยู่ในจิตใจเพราะเหตุที่รับอารมณ์ทั้งหลายทางตาหูเป็นต้นนั้นเข้ามาปรุงจิตใจให้เป็นกิเลส แล้วก็ต้องไปปฏิบัติเอาอกเอาใจกิเลสมาป้อนกิเลส ตามที่กิเลสต้องการให้มีสติพร้อมทั้งปัญญารับรู้ดังนี้อยู่เสมอในเวลาที่เห็นอะไรได้ยินอะไรทุกอย่าง ก็เป็นอินทรียสังวรซึ่งเป็นศีลที่อยู่ในระหว่างของตัวศีลภายนอกเองกับศีลที่เป็นตัวศีลภายในตลอดจนถึงสมาธิและนอกจากนี้ก็ต้องตั้งสติไว้ในทางที่ดีที่ชอบอันเรียกว่าสัมมาสติในมหาสติปัฏฐานสูตรหรือในสติปัฏฐานที่ตรัสสอนให้ตั้งสติ ทำสติให้ปรากฏตรัสสอนให้หัดทำสติตั้งอยู่ในกายในเวทนาในจิตในธรรมสี่ประการเป็นหัวข้อใหญ่และได้ตรัสสอน จำแนกออกไปในข้อกายนั้นก็ตั้งตนแต่ให้กำหนดลมหายใจเข้าออกจิตที่เคยคิดไปในเรื่องต่างๆภายนอกต่างๆนั้นก็ให้นำกลับเข้ามาหัดคิดกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกของตนเองกล่าวสั้นๆในวันนี้ว่าหายใจเข้าก็ให้รู้หายใจออกก็ให้รู้ตั้งตนแต่ตรัสสอนให้เข้าไปสู่ป่าเข้าไปสู่โคนไม้ เข้าไปสู่เรือนว่างคือเข้าไปสู่ที่สงบดังในที่นี้แม้จะอยู่ด้วยกันมากก็กล่าวได้ว่าเป็นเรือนว่างได้เพราะว่าต่างคนต่างตั้งอยู่ในความสงบไม่แสดงความไม่สงบทางกายทางวาจาเพราะฉะนั้นก็ชื่อว่าเรือนว่างได้ คือเข้าไปสู่ที่สงบนั่นเองและตรัสสอนให้นั่ง ขัดบัลลังก์คือขัดสมาธิหรือขัดสมาธิ ที่ นิยมปฏิบัติกันก็ใช้ขัดสมาธิเท้าขวา ทับเท้าซ้ายและ ตั้งกายตรงมือทั้งสองวางให้นิ้ว หัวแม่มือชนกัน มือขวาทับมือซ้าย หรือจะวางให้นิ้ว เพียงให้นิ้วชนกันก็ได้หรือจะวางให้ห่างกันก็ได้ไม่ได้มีกำหนดไว้ดำรงสติ จำเพาะหน้า กำหนดเข้ามาที่ให้ลมหายใจเข้าออก ที่ปลายจมูกหรือที่ริมฝีปากเบื้องบนอันเป็นจุดที่ลมกระทบให้ใจเข้าก็ให้รู้ให้ใจออกก็ให้รู้และหากว่า จะใช้วิธีนับ หายใจเข้า นับหนึ่งหายใจออกนับหนึ่ง เรื่อยไปจนถึง10แล้วก็ตั้งตนใหม่ดังนี้ก็ได้ หรือจะไม่ใช้วิธีนับใช้วิธีพุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธก็ได้ เป็นการช่วยทำให้จิตรวมเข้ามาตั้งอยู่ได้เพราะฉะนั้น ในวันแรกนี้จะหัดทำสติเพียงเท่านี้ก่อน ก็ได้ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป